สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับกระผมใจดบท่อนคนบอกคนจากครับพี่น้องขอจะรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ อยู่กับรถขุดซานี่ครับ เจ้าซานี่ NY 215C Super ACE นะครับ ยืนลอกห้วยครับ โอ้เป็นการยืนที่ <laughs> หวาดเสียวมากนะครับ ก็กลัวๆหน่อยผมกลัวๆหน่อยนะครับ ดูแล้วหวาดเสียวครับ มันใกล้ เสียเหลือเกิน <laughs> เป็นห้วยที่ลึกมาก แต่ว่า นี่คือระดับอาจารย์นะครับเพิ่นเก่งนะครับเพิ่นหู้ เนาะ แต่ว่าการเป็นผมเนี่ยผมไม่กล้า <laughs> เป็นการยืนท่าเนี่ยไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้ว ไม่ผมกลัวมัน หล่นไม่ใช่เหรอ ผมกลัวมันสไลด์ลงวืบ เอามันใกล้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ขับเก่งก็โอ้เป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ สำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่ใช่มือโปร <laughs> ก็เลยคิดกลัวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ไปดูการยืนครับระดับอาจารย์ก็ทำงานก็โอ้สุดยอดครับ สถานีตอนนี้ก็ได้ประมาณสักเกือบปีแล้วนะครับเกือบจะปีแล้วล่ะ ซื้อน่าจะเดือนตุลานะครับปีที่แล้วคันนี้นะครับ ปีที่แล้ว ตุลาพฤศจิกากรกพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหาโอ้น่าจะ10 เดือนแล้ว อันนี้ยืนรับหินข้างบนนะครับ ก็ยืนอาจจะหวาดเสียวหน่อย อาจจะหวาดเสียวหน่อยสำหรับเจ้าซานี่นะครับ หวาดเสียวเฉพาะผู้ที่หวาดเสียวแหละ ผู้ที่บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็เรื่องธรรมดาครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้พี่น้องได้ดูนะครับถ้าให้พี่น้องได้เบิ้งได้เห็นนะครับในหลายๆมุมของการเห็นงานนะครับเพราะว่าสิ ไปเจอดินโลมดินที่ อ่อนๆนะครับรถ ตกลมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นดินแข็งนะครับโอ้หน้างานนี่แต่ละปีเนี่ยเจอหลายแบบหลายอย่างครับ หลายแบบและหลายอย่างน้ำกันครับพี่น้อง ก็สามารถสิบอกได้ว่า สิเจอหนางานใดแน่หนางานแบบไหนแน่ในแต่ละปีครับพี่น้อง แล้วก็เจอหินดานแล้วก็เจอหินแผ่นหินก้อนครับ โอ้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  อาจารย์เลย ไปย่าน <laughs> เพิ่นน่ะบ่ย่านดิแต่ว่าผมนี่ย่านครับ <laughs> เบื้องการยืน มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ว่าพื้นมันเอียงด้วยแหละผมก็เลยเป็นหวาดเสียวนะครับ เพราะ น้ำแรงหน่อยมันขยับ ถ้าการยืนข้างบนเนี่ยถ้ามันไม่เอียงลงไป ข้างล่างผมก็ไม่คิดหรอก แต่ว่าอันนี้พื้นข้างบนมันเอียงด้วยไง มันก็เลย ทำให้ตัวเองคิดหน่อย กลัวหน่อยหน่อยนึงเลย <laughs> เอาฝากกันเด้อนะครับฝากพี่น้องกดติดตามไว้น้ำแน่นะครับช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ช่องใหม่ๆของเรานะครับ ช่องใหม่ๆของอุบลดั้มซิ่งครับ ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้วนะครับ <laughs> ทุกคนก็เริ่มลอยแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนสิเริ่มลอยแล้วล่ะ อยากสิเลิกงานแล้วนะครับ ขอแต่รถจะเพิ่งลอยเด้อ อะไรคือลอยมันจะว่านะครับพี่น้องอาการขาอ่อนนะครับพี่น้องไม่มีแรงเลยครับลอยแม่นมองเหรอ <laughs> จักเบ้าถือบ่ถือครับพี่น้องเอาประมาณนั้นนะครับการจะเปลี่ยนจากภาษาอีสานเป็นภาษาไทยนะครับ แปลภาษาเนาะโอ้อาจารย์เอ้ยก็ยาก <laughs> เอาเลยครับก็เกาะหน่อย วู้ไม่ใช่หรอกผมหวาดเสียวเฉยๆผมกลัว <laughs> คนขับก็ไม่ได้กลัวหรอก แต่ว่าผมเนี่ยกลัวเองเลยครับ เอาขึ้นมาอยู่ท่านี้ก็สบายใจครับขึ้นมาอยู่ท่านี้ก็สบายใจว่าบ่ไหลแท้แน่นอน <laughs> เมื่อกี้เนี่ยอยู่ท่าเอียงก็โอ้หวาดเสียวอยู่ดิ นะครับ มันก็ เป็นท่ายืนที่ หวาดเสียวนะครับ เอาทักทายพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับผู้ที่เขามาเบิ่งเก่าในช่องของบุญดับสิ่งก็ตามแต่นะครับ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ครับพี่น้องกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำแน่นะครับเพราะได้เป็นกำลังอกกำลังใจกันนะครับ เราก็ยังอยู่กับรถขุดซานี่นะครับวันนี้อาจจะพามายืนเบิ่ง รถขุดซานี่ยืน มอมอนะครับเอาภาษาอีสานนี่เรียกนะครับมอมอมายืนบินๆนะครับยืน ใกล้ๆนะครับเอาหวาดเสียวไปหน่อย ก็ คนขับฝีมืออยู่นะครับคนขับฝีมือเก่ง ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับสบายสบาย ซ้ำนี่นั่น มันไหลโอ้ <laughs> พอเห็นรถไหลๆผมก็อดหวาดเสียวไม่ได้เนาะ แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> แต่ของหยานไปเอง อันนี้เป็นโครงการของกรมชลประทานนะครับโครงการของกรมชลประทานครับพี่น้อง เป็นการขุดลอกห้วยที่ ลึกมากๆนะครับสำหรับ มือนี้นะครับสำหรับมองนี้ พาพี่น้องเขามาเบิ่งนะครับ การเหตุการณ์ในงานของทีมงานหจก.โชคมนตรีก่อสร้างครับ ทีมงานเสียหน่อยเสียพ่นเสียม่นนายไส้นะครับ สังเกตว่ารถทุกคันนี้ติดสติ๊กเกอร์ คันนี้นายกแอ่งนะครับนอกจากนายกแอ่งหมดเลย เพราะว่ารถนี่เป็นรถบ้านเพื่อนเดียวกันครับ ก็ไม่เป็นไรยืนได้สบายครับท่านี้เอาโอเคเก่งมาก <laughs> ผมลุ่นครับผมยังได้ผมยืนไปน้ำลุ่นไปพร้อมครับทายไปน้ำลุ่นไปพร้อม ก็เลย เป็นยันย่านครับ ประมาณนั่นแหละเต้ประมาณว่ายันย่านครับ กลัวๆนะครับ <laughs> ยืนเป็นน้ำลุ่นพร้อมครับ อ่ะสบายสบาย <laughs> ใจร่มๆ งานช่วงนี้ก็อันตรายแน่จังหน่อยนะครับมีติดลมบ่อยนะครับช่วงนี้งานก็ติดลมกันบ่อย บ่อยจัด ก็ระมัดระวังครับทำงานทำการนะครับก็ผมไป ดูหลายๆที่ก็ติดลมกัน แต่ว่าหน้าฝนนะครับบางคนก็บอกเอ้าทำไมไม่จอดรถแล้วก็ เอาไว้เก็บรถไว้ใช้หน้าแล้ง แต่บางทีก็อยากจอดครับแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายงวดเนาะมันก็จำเป็นต้องทำงานนะครับเละเท่าไหร่ก็ต้องลุย เละเท่าไหร่ก็ต้องลองนะครับเพราะว่าก็หาเงินนั่นแหละเรื่องของเรื่องถ้าเงินพอนะครับเงินพอจ่ายหน้าฝน ก็คงไม่ทำนะ <laughs> ก็เรื่องของเรื่องก็มันไม่พอนั่นแหละ ก็เลยเนี่ยเหมือนอย่างนี้นะครับ ว่าสิมาเฮ็ดเอาจักหน่อยพอได้จ่ายงวดนะครับ จักสิเหลือพอค่างวดหรือบ่นะครับ มันต้องเสี่ยงครับเสี่ยงอย่างเดียว คือกันกับซื้อหวยครับคือกันกับซื้อเลขเลย จักสิถือบ่ถือครับ แต่ว่าบ่ทันถือนี่คิดไว้ล่วงหน้าแล้ว คันถือเลขออกมานี่สิซื้อหยังแน่ ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนสิคิดคือกันนะครับทุกคนจะคิดเหมือนกันกับผมนะครับ พอซื้อหวยตอนเช้านะครับตอนเย็นก็คิดไว้แล้วว่าจะไปซื้ออะไรบ้างเวลาเงินออก แต่พอ หวยออกมา หน้าจ่อยครับ <laughs> คือกันก็เห็นงานหน้าฝนนี่แหละพี่น้อง คิดว่าได้จักแสนสองแสนพอได้จ่ายงวดรถ แต่ว่าสรุปแล้วก็ เอาได้แต่ค่าน้ำมันขึ้น ค่าลูกน้องจ่ายเอง <laughs> ส่วนหลายจะเป็นจังสั้นครับ ส่วนหลายจะเป็นแบบนั้นเลยครับเอาก็ว่ากันไปเนาะมันหน้าฝนไหมเสียจังไดล่ะติ จำเป็นก็ต้องเฮ็ดนั่นล่ะคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเพิ่น คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ฝันคันบ่เฮ็ดก็บ่ว่าสิได้เงินซ้ำกันกับซื้อเลขครับพี่น้อง คันเจ้าบ่ซื้อเจ้าก็บ่ได้มีสิทธิ์ถือครับอันนี้คือกันคันเจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็บ่มีสิทธิ์ว่าสิได้กำไร คันเจ้าได้เฮ็ดอย่างน้อยเจ้าก็ได้ลุ้นว่าเจ้าสิได้กำไรหรือเจ้าสิขาดทุนครับคือกันกับซื้อเลขเป๊ะเลย คันซื้อย่ำเช้าก็คิดอยู่ดอกว่าเจ้าของสิถือนะครับคันไม่ไหวมากก็แฮงแต่ว่าสิถือคัก คันซื้อตัวละ100ก็ว่าบ่คัก ใส่มันจัก200 300พุ่น <laughs> นี่คือกันกับหน้างานนะครับพี่น้อง เอามาขั้นเดียวคือจังว่าหมู่ยันหมู่ได้ผู้เดียว เอิ้นกันมาแบ่งปันกันไปเพิ่นว่า <laughs> สรุปเรื่องจักแม่นไผเป็นไผครับเอาขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับที่เขามาติดตามในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ ไปแล้วนะครับฝากพี่น้องกดติดตามไว้น้ำเนี่ยนะครับฝากกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับพี่น้องในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งเฮาบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube หรือก็ทางเพจครับโชคดีมีเงินใส่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อปลอดภัยจากโรคโควิดครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ <laughs>